เปิดดวงลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นเดือนที่มีเกณฑ์เดินทางไปแล้วรุ่ง ออนไลน์แก้ปัญหาแล้วได้ดี เจรจาสื่อสารค้าขายเข้าไว้เดี๋ยวจะสำเร็จ และขยันไว้ได้เงินก้อนโตแน่นอน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับ EP นี้มาฟังกันนะครับว่าเดือนกรกฎาคมที่จะถึงเนี้ย 5-6 เรื่องนี้เลขนำโชคจะเป็นเช่นไร มีบอกกันครบอย่างแน่นอนนะครับ เราก็เป็นเริ่มในเรื่องที่สำคัญกับเรามากเลยครับ ก็คือเงินกับโชคลาภครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าดาวราหูเป็นดาวการเงินและตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้ว แปลว่าเงินทองยังไหลมาเทมาหาได้อย่างเรื่อยๆนะครับ แต่มีดาวดวงหนึ่งครับที่ตอนนี้กำลังมาเด่นเลยนะครับ และจะส่งเสริมให้เราเนี่ยได้เงินได้ทองครับ นั่นก็คือดาวพุธนะครับ ย้ายมาเล็งลัคนาเราแล้ว ซึ่งดาวพุธนะครับ จะมาแต่วันที่ 23 มิถุนาและอยู่ไปถึงวันที่ 19 กรกฎาคมนะ และดาวพุธเป็นตัวแทนของการอะไรสื่อสารเจรจาติดต่อค้าขายไลฟ์สดออนไลน์โซเชียลนี่แหละ นายหน้าคนกลางที่ปรึกษาเนี่ยไปทำเลยครับ ช่วงเวลานี้จะดีมากพูดเยอะๆ present เยอะๆขายเยอะๆไลฟ์สดเยอะๆติดต่อคนเยอะๆนะครับ มีเกณฑ์จะสำเร็จนะและถ้าให้ดีนะครับ ต้องก่อนวันที่ 6 กรกฎาคมด้วยคือ 23 มิถุนายนถึง 6 กรกฎาคมเนี่ยรีบนัดรีบคุยรีบลงมือทำให้เสร็จเลย เพราะดาวพุธจะพักครับวันที่ 6 กรกฎาคมมันก็จะยึกยักหรือต้องพูดกันปากเปียกปากแฉะต้องพูดหลายรอบหน่อยถึงจะประสบความสำเร็จเห็นไหม เสร็จแล้วครับวันที่ 19 กรกฎาคมก็ย้ายกลับไปเข้าเรือนอริอีกอ้าวอันนั้นก็จะยากแล้วเห็นไหมแต่ช่วงเนี้ยรีบพูดรีบเจรจาสื่อสารนะครับก็จะได้ดีแล้วก็จะมีบางคนว่ามันก็มาแซะได้นะครับว่าก็พูดเยอะแล้วทำไมไม่เห็นได้เลยนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านอ่านคอมเมนต์นี้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าดาวพุธตอนเกิดอยู่กระดุมพระค่ะจึงได้เยอะได้หลักล้านเลยและแถมขายบ้านได้ก็แปลว่าที่ผมทายว่าดาวพุธเด่นนี่คือดาวจรนะครับถ้าท่านอยากให้แม่นยำมันต้องดูดาวตอนเกิดดาวพุธตอนเกิดดาวราหูตอนเกิดของท่านด้วยว่าอยู่ในมุมที่ดีหรือเปล่าผมมีภาพกราฟิกตัวอย่างครับนี่คือชาวมังกรครับถ้าตอนเกิดคุณผูกดวงมาแล้วดาวพุธเลข4คุณเด่นแบบนี้นะครับเป็นเกษตราธิบดีเป็นมหาอุด เป็นอยู่ในเรือนลาภกรรมะหรืออยู่ในเรือนการเงินเป็นเทวีโชคหรือทับตัวดวงชะตาเราเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันจะแปลความได้ว่า มีเกณฑ์จะเจรจาแล้วได้เยอะแต่ถ้าดาวพุธเดิมตอนเกิดของท่านเป็นเลข4ไทยสีดำก็คืออยู่ในเรือนอริมรณะวินาศหรือเป็นกาลกินี เป็นกาลกินีก็มักจะเกิดวันเสาร์อ่ะดาวพุธเป็นกาลกินีอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะเจรจายากไงก็จะได้ยากเห็นไหมแต่ละคนไม่เท่ากันทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงแตกต่างกันอยู่กับดาวตอนเกิดเพราะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆก็ไม่ยากครับอาจารย์เกตเทวะก็รับครับตรวจดวงชะตาส่วนตัวก็คือ add ไลน์ @เกตเทวะ65แล้วก็จองมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้นะครับ วันนี้เลยนะถึง19กรกฎาคมรีบพูดจาเจรจาสื่อสารนะครับเสร็จแล้วครับวันที่17กรกฎาคมครับดาวอาทิตย์ย้ายมาเล็งดวงชะตาพระอาทิตย์เล็งก็คือร้อนมันจะอยู่กับที่ไม่ได้ผมก็เลยถามว่ามีเกณฑ์เดินทางครับหลัง17กรกฎาคมไปแล้วนั่นเองนะครับไปแล้วจะสำเร็จสิเพราะเป็นดาวอาทิตย์คือชื่อเสียงและเกียรติยศไปได้เลยไปแล้วดีหรือมีอะไรเกี่ยวกับการต่างประเทศไปลุยเลยอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย แก้ปัญหาไง แล้วจะได้ดีเห็นไหมมันก็จะมีมุมที่ ทำให้เราไปต่อได้หรือได้งานได้เงินหรือในห่วงช่วงเวลานี้ครับดาวเกตยังเล็งกับชาวมังกรอยู่เนี่ย เล็งไปจนถึงวันที่19กรกฎาคมที่จะย้ายเนี่ยแปลว่าช่วงนี้เซนส์แรงฝันแม่นออกตรงๆไปมูไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปถือศีลก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเทวดาคุ้มครองแมว9ชีวิตเลยเห็นไหมเพราะนั้นก็รีบไปลุยลงมือทำ นะครับแต่ก็กลัวว่าจะไม่ค่อยขยันเพราะดาวอังคารดาวแห่งความขยันก็ไปอยู่ในเรือนอริผมถึงได้บอกว่าหน้าคลิปว่า ให้ขยันเข้าไว้ได้เงินแน่ ก็ดาวอื่นๆก็ใช้ได้อยู่นะ ดาวการเงินก็ดี ดาวศุกร์ดาวการงานก็เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอยู่ในภพปุตตะเนี่ยตั้งแต่2กรกฎาคมเห็นไหมดาวพุธก็เล็งเราอีกโอ้โหแปลว่าถ้าไม่ขี้เกียจยังขยันต่อนะสำเร็จได้มีเงินมีทองได้อย่างแน่นอนมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดของท่านอีกทีหนึ่งนะครับ นะแล้วก็ดาวเสาร์ดาวประจำตัวเราก็อยู่ในภพสหัชชะก็ยังต้องเดินทางอีกแล้วเห็นไหมพบปะผู้คนเข้าสังคมเยอะๆจะดีแต่ว่าหลังวันที่13กรกฎาคมเห็นไหมพักองศาเราก็ดูแลตัวเองหน่อยนะครับ ถ้ามองในเรื่องของโชคลาภจริงๆเนี่ยหลักๆก็คือดาวอังคารครับเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ย ช่วงนี้ไปอยู่ในเรือนอลิครับก็แปลว่างดเสี่ยงไปก่อนก็ได้ถ้าเอาดีๆเลยก็27กรกฎาคมครับย้ายเข้าสู่ภพสุภะครับมีตำแหน่ง เรียกว่า มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่นะครับกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างโลดโผนหนักหนาหน้าย่ำเกง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะครับแล้วก็มี อัมพุภุมโมชีโวโสโลและโสลาพันธุและปุตาและสุภาวะสำคัญอ้าวได้2ตำแหน่งเลยครับโชคลาภปลายเดือนครับ27กรกฎาคมไปแล้วได้อัมพุอุดมเกณฑ์กับได้มหาจักรได้โชค2เด้งเฮง2ต่อครับพูดกันอย่างนี้เลยเห็นไหม แต่มาปลายเดือนนะหลัง27กรกฎาคมดูวันที่ด้วยนะแต่ถ้าดาวเดิมอังคารเดิมของท่านเด่นนะเช่นทับตัวเป็นอุดเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในเรือนลาภะโอ้โหยังไงก็มีโชคมีลาภได้เห็นไหมก็แปลว่าลุยครับนาทีนี้ ดวงดาวเรานี่ถือว่าโดดเด่นมีแค่ดาวพฤหัสแหละหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ จะไม่ค่อยมา support เรานะหมายถึงว่าช่วงนี้เราต้องทำเองเยอะๆต้องเหนื่อยครับถึงจะประสบความสำเร็จพูดอย่างนี้เลยก็ไปลุยกันต่อได้นะครับ หรือเลขบ้านเลขรถจะมาก็ได้นะครับช่วง27กรกฎาคมไปแล้วนะโชคลาภไง เนาะแล้วอันนี้ก็อ่านรีวิวสั้นๆให้ฟังนิดนึงนะครับก็คือขอบคุณอาจารย์เกตเทวามากครับดูแม่นมากๆเลย ข้อ2แนะนำเสริมสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้เข้ากับดวงเกิดข้อ3ปรับตัวทำยังไงให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นนี่คือหัวใจการดูดวงอาจารย์เกตเทวาบอกได้หมดนะครับเพราะนั้นใครสนใจอยากดูดวงจริงๆจังๆเน้นย้ำต้องการดูจริงจังวางแผนชีวิตหรือมีปัญหาอะไรอยู่ติดต่อเข้ามาครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาแล้วก็รีบจองมาได้เลยนะครับอาจารย์ full time มากครับตอนนี้บอกเลยนะ แล้วก็มาถึงในเรื่องการ งานการเรียนเนี่ยต้องขยันมากหน่อยนะเพราะดาวพฤหัสดาวพุธอยู่ในเรือนอริเนี่ย มันจะต้อง อ่านเขียนเรียนเป็น2เท่านะครับถึงจะดีหรือไปศึกษาหาความรู้จากโลกออนไลน์ด้วยนะจึงจะประสบความสำเร็จนะครับส่วนการงานครับดาวศุกร์ดาวการงานเกษตราธิบดีแล้วครับตั้งแต่2กรกฎาคม ถึง27นะไม่ได้ทั้งเดือนนะถึงแค่27ก่อนเพราะ27ดาวการงานจะเข้าเรือนอริมันก็จะยากแปลว่าเมื่อเรารู้รหัสลับดีๆอย่างเงี้ยเราก็รีบไปนัดลูกค้ารีบไปลุยกับลูกค้ารีบไปสมัครงานหรือไปสัมภาษณ์งานหรือจะได้งานใหม่อะไรสักอย่างก็ได้สำหรับคนว่างงานใครมีงานอยู่แล้วก็ทำไปเลยหรือใครมีธุรกิจก็ขยับขยายเลยเปิดตัวจะเป็นงานแบบโปรเจกต์นะเพราะอยู่ในภพปุตตะมันจะมาเป็น job ๆก่อนนะครับยังไม่ได้มาแบบ เป็นใหญ่ๆเป็น job ๆแล้วก็ทำแล้วก็เสร็จแล้วก็รับตังค์ไปเลยเห็นไหมอันนี้ก็จะดีกับเรา แต่ถ้าหลัง27กรกฎาคมไปแล้วก็เข้าเรือนอริมันก็จะยากก็จะเหนื่อยหน่อยนะก็รีบทำรีบลุยได้เลยนะครับในเรื่องการงานหรือจะเป็นงานที่มันต้องไปใช้เทคโนโลยีเพิ่มเพราะไปเจอดาวมฤตยูด้วยหรือต้องทำให้ไวจบให้เร็วช้าไม่ได้อึดอาดไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหาอีกหรือต้องพูดต้อง present ต้องค้าขาย ก็ไปทำได้เลยนะครับในงานหรือใครทำงานประจำช่วงนี้เจ้านายจะเรียกว่าเอ็นดูก็ได้หรือจะหมายความว่าต้องทำให้เต็มที่ไปก่อนเก็บเป็น record ไว้พอถึงปลายปีถึงเวลาจ่ายโบนัสเราก็จะได้เยอะเพราะช่วงนี้ดาวอังคารดีรีบโชว์ผลงานไม่ใช่ดาวอังคารครับดาวศุกร์ดีครับดาวการงานเราเห็นไหม หรือมีลูกน้องกระจายงานให้ลูกน้องทำได้เลยเพราะว่าไปอยู่ในปุตตะปุตตะแปลว่าบริวารไงโอ้โหช่วงนี้บริวารดีมากรีบลุยรีบทำได้เลยนะครับแล้วถ้าใครอยากจะมาเสริมดวงกับเราเพราะตอนนี้ดาวเกตครับเล็งดวงชะตาชาวมังกรอยู่ถึง19กรกฎาเนี่ยอยากทำบุญกับอาจารย์เกตเทวายินดีครับรับดาวตีเทพย้ายคืออะไรดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวราหู ดาวเสาร์ก็เป็นดาวตัวเองด้วยเห็นไหมเป็นเจ้าภาพบูชาฝากดวงแผ่นทอง VIP ท้าวเวสสุวรรณครับ ค้าขายก้าวหน้าบันดาลโชคลาภหมดหนี้หมดสินป้องกันคุณไสย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สมหวังในความรักได้หมดนะครับใครอยากทำอยากได้ร่วมบุญจริงๆ add ไลน์ @เกตเทว65แล้วก็บอกว่าฝากดวงท้าวเวสนะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดพ.ศ. เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนบูชาดวงแผ่นทองมาที่499 บาทเดี๋ยวอาจารย์บวงสรวงให้ทำพิธีให้ถ่ายรูปส่งให้อย่างแน่นอนนะครับถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ต่อไปครับก็เป็นเรื่องความรักกันบ้างและครอบครัว ความรักก็คือ ภพปัตตนิครับเนี่ยตอนนี้มีดาวพุธมาแล้วเห็นไหมแปลว่าเราจะได้พูดจาเจรจาสื่อสารกับคนรักเยอะขึ้นได้มีมุมปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีสำหรับเรานะครับรีบคุยรีบเคลียร์กันเลยนะหรือจะได้ เจอกันจากสื่อออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ก็ต้องเช็คหน่อยต้องดูกันหน่อยว่าโสดจริงหรือเปล่านะครับแล้วพอกลางเดือนครับวันที่17กรกฎาคมดาวอาทิตย์มาครับมีเกณฑ์พาคนรักคู่ครองไปเที่ยวไหมไปเปลี่ยนบรรยากาศไหมเห็นเดี๋ยวนี้มีเที่ยวคนละครึ่งมาแล้วอะไรอย่างนี้หรือบางทีคู่ครองคนรักก็จากไป ด้วยการทำงานเยอะยุ่งไม่มีเวลาก็ได้หรือจากไปจริงๆอะไรเงี้ยแบบป่วยอยู่ก็เจ็บก็ไปได้เพราะอาทิตย์เป็นมรณะไงมรณะก็มรณะจริงๆไปเลยหรือ แค่หรือทะเลาะกันแล้วเลิกกันก็ได้ถ้าไม่ใช่ก็เลิกกันไปก็จะมีหน่อยในช่วง17กรกฎาคมไปแล้วนะครับหรือ ถ้ามีคู่อยู่ผมก็แนะนำว่า เปลี่ยนที่นอน ใหม่ ไปนอนที่อื่นบ้างไปเที่ยวไปค้างอ้างแรมที่อื่นอันนี้ก็จะดีนะครับเป็นการแก้เคล็ดนะหลัง17กรกฎาคมไปแล้ว ส่วนในเรื่องครอบครัว Family เนี่ยดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะก็แปลว่าระวังขับรถไปเฉี่ยวไปชนคนที่บ้านยังป่วยจึงเจ็บอะไรอย่างเงี้ยข้าวของในบ้านมีปัญหาชำรุดเสียหายต้องซ่อมต้องเปลี่ยนเห็นไหมก็ใจเย็นๆดูแลกันดีๆนะหรือไม่ค่อยได้อยู่บ้านเพราะเป็นมรณะแล้วก็เดินทางไงก็เบาๆเลยนะก็ถ่ายได้หมด แต่หลัง27กรกฎาคมครับ ดาวเกี่ยวกับภพพันธุบ้านรถที่ดินครอบครัวไปอยู่ในภพสุภะได้ทั้งอัมพุอุดมเกณฑ์ได้ทั้งมหาจักรมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ หลัง27กรกฎาคมไปแล้ว มีเกณฑ์จะ เลขบ้านเลขรถออกก็ได้มีแต่เรื่องดีๆนะครับอันนี้บอกได้เลยนะก็ยินดีด้วยนะครับตรงนี้แล้วมาถึงตรงนี้ครับท่านใดอยากเรียนโหราศาสตร์ครับอาจารย์เกตเทวาเปิดรับแล้วนะครับแต่จะเปิดเป็นคอร์สตัวต่อตัวก่อนนะครับก็คือใครที่มีเวลาสะดวกเดินทางได้ไปมาหาสู่กันได้ ก็ทักมาในไลน์ @เกตเทวา65แล้วก็บอกว่า เรียนโหราศาสตร์ทำยังไงบ้างอย่างเงี้ยผมก็รับสอนเพราะตอนนี้ก็มีแล้วนะครับหรือจะให้ออกงานอีเวนต์เป็นแม่เหล็กดึงดูดเม็ดเงินให้กับท่านได้เพราะคนชอบดูดวงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้อย่างดูในภาพกราฟิกครับไปออกอีซูซูมาครับวันเดียวหาเงินเข้าอีซูซูได้หลายสิบล้านเลยเพราะขายรถได้หลายสิบคันเห็นไหมเพราะนั้น ใครเป็นผู้ประกอบการสนใจอย่าช้า add ไลน์ @เกตเทวา65ตอนนี้ค่าตัวถูกมากนะครับมาติดต่อมาเลยเดี๋ยวไปออกบูธออกอีเวนต์ให้ท่านได้นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วครับเรื่องสุขภาพกันบ้างครับสุขภาพก็ต้องบอกเลยครับ วันที่13กรกฎาคมไปแล้วดูแลตัวเองหน่อยนะโรคเก่ากำเริบกระดูกกับฟันมีปัญหาก็ได้เพราะดาวเสาร์ดาวตัวเองเดินถอยหลังวิปริตพักองศาและพักยาวด้วยนะหลายเดือนอยู่นะเพราะนั้นต้องดูแลตัวเองนะอย่าหักโหมออกกำลังกาย ทำอะไรตามแพทย์สั่งแล้วดูสิครับดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนอริดาวเกตดาวศุกร์ดาวพุธโอ้โหปลายเดือนนี่หลายอย่างนะเพราะนั้นดูแลสุขภาพ อย่าไป กินอะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับไปหาหมอบ้างตรวจเช็คบ้างนะครับก็จะเป็นการดีนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงจุดนี้นะเรื่องสุขภาพต้องดูแลเยอะๆเพราะถ้าสุขภาพดี เราก็ไปทำงานหาเงินหาทองได้อีกเยอะถ้าสุขภาพไม่ดีนี่มันจบเลยแถมจะเป็นรายจ่ายของเราอีกต้องไปดูแลสุขภาพอีกนะครับ แล้วก็เลขนำโชคครับ49713ครับขอให้ชาวมังกรเฮงๆรวยๆเลข7กับเลขตัวเองด้วยนะเห็นไหมมีสิทธิ์ออกด้วยนะและการดูดวงของผมต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ดูเฉพาะดวงดาวนะยังมีเลขมงคลสีมงคลให้ด้วยซึ่งคุณผู้หญิงท่านนี้ครับมาอัปเดตข่าวค่ะเปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์แนะนำถูกและท้าย2ตัวเบาๆ3ใบครั้งแรกในรอบหลายปีเลยเห็นไหมครับว่าดูกับผมค่าครู999 บาทเนี่ยบางทีนะได้มากกว่าที่เราเป็นอีกนะ ก็คือเนี่ยถูกหวยนี่ได้เงินคืนเลยเห็นไหมดูดวงกับผมคุ้มแน่นอนแล้วก็คนเดียวกันครับมาอัปเดตเรื่องสีกระเป๋าตังค์ตามที่อาจารย์แนะนำปรากฏก็ซื้อหวยอีกก็ถูกอีกเห็นไหมได้สีตัวเลขมงคลไป เหมือนติดขัดอะไรก็จะเบาลงหรือถ้าดีอยู่แล้วก็จะเหมือนขึ้นทางด่วนเลยครับสำเร็จได้ไวขึ้นใครอยากได้ดูดวงด้วยได้สีมงคลได้ตัวเลขมงคลด้วยได้คุ้มขนาดนี้รีบจองมาเลยสแกน QR code หรือแอดไลน์ @k65 แล้วก็จองมานะครับรับประกันได้เลยมีให้แน่นอนนะและก่อนจากกันไปอย่าลืมครับดาวตีเทพย้ายใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวายังเปิดรับเจ้าภาพอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้ก็แอดไลน์แล้วก็ จองมาได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไป ใครอยากดูดวงไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรนะแล้วก็ยังมีรับทำภาพรูปดวงชะตาเราเองด้วยนะเอามาเป็นวอลเปเปอร์มือถือมงคลเนี่ยโอ้โหเรียกว่าดีมากๆเลยอยากได้ทำยังไงฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับ จับตาการตลาดสายมูครับ เรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับ อาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่ หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวง เพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้น มามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ อย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับ ก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถ โอ้โห เพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับ ขายรถดีมากนะครับ เพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ อย่าลืมครับ รับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไปชมกันต่อได้เลยนะ และท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับ ฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำ